สวัสดีนะครับ สวัสดีทุกคนเลยครับ วันนี้ผมก็มีพระขุนแผนผงพายกุมารหลวงปู่ทิมนะครับ ซึ่งองค์นี้นะครับ องค์นี้เก่ามากๆเลยนะครับ มีคราบกรุขึ้นมาอย่างชัดเจนนะครับผม นี่นะครับ มีคราบกรุขึ้นมานะครับ ครับ พระขุนแผนหลวงปู่ทิมนะครับ ขุนแผนผงพายกุมารนะครับ ก็มีหลากหลายรุ่นด้วยกันนะครับผม อย่างเช่น มีพิมพ์หลากหลายบล็อกนะครับ ซึ่งองค์นี้ก็เป็นคิดว่าน่าจะเป็นสร้างก่อนปี สองพันห้าร้อยสิบห้า นะครับ องค์นี้จะออกเนื้อสี ส้มๆนะครับ ก็ถ้าเกิดว่ามองผ่านคราบกรุนะครับ ก็จะเห็นเป็นเนื้อสีส้มนะครับ ผสมผงพายกุมารนะครับผม ท่านใดนะครับที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปถัดไปนะครับผม เราก็มาดูกันเรื่อยๆนะครับ มาส่องพระไปด้วยกันนะครับ ส่องพระเครื่องออนไลน์นะครับ บางทีเบื่อๆก็ไม่มีอะไรทำนะครับ ก็ส่องพระเครื่องไปไปก่อนบางครั้งนะ นะครับ องค์นี้ก็ค่อนข้างเก่าพอสมควรเลยนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูใกล้ๆนะครับผม นี่นะครับ ดูข้างๆนะครับ ข้างๆก็จะประมาณนี้เลยนะครับ มีคราบกรุนะครับ ส่วนด้านหลังนะครับผม ด้านหลังขององค์พระนะครับ ก็ จะมีเป็นฝังเม็ดพลอยนะครับ อันนี้คิดว่าเป็นพลอยดิบนะครับ พลอยดิบจันทบุรีนะครับ ก็ได้เอามากดฝัง บริเวณด้านหลังของพระขุนแผนผงพายกุมารองค์นี้ด้วยนะครับ จะเป็นเม็ดพลอยสีชมพูนะครับ ถ้าสังเกตเห็นจะเห็นเม็ดพลอยสีชมพูนะครับ ตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับ ตรงปลายที่ผมชี้นะครับ ก็จะมีเป็นเม็ดพลอยทั้งทั้ง ทั้งอ่าอ่าเนี่ยครับ ทั้งตรงบริเวณตรงนี้ครับ เป็นเม็ดพลอยดิบนะครับ ก็ข้างหลังก็จะเห็นตัวหนังสือนะครับ ง่ายๆนะครับ ก็เป็นหลวงปู่ทิมอิตาลิโกนะครับ วัดละหารไร่จะอยู่ตรงช่วงข้างล่างนะครับ วัดละหารไร่จังหวัดระยองนะครับ ก็จะมีเป็นยันห้านะครับ เนี่ยนะครับ สภาพพระนะครับในลักษณะประมาณนี้นะครับ ก็คือ เป็นพระที่ค่อนข้างเก่านะครับ เก่าแบบเก็บเลยครับ อาจจะเก็บไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ เลย เลยอ่าเป็นแบบประมาณนี้นะครับ นี่นะครับ ก็มีฝังเม็ดพลอยนะครับ เห็นกันไหมครับ เม็ดพลอยนี่นะครับ นี่นะครับ เรามาดูด้านหน้ากันนะครับผม อ่า มาแล้วนะครับ ด้านหน้าขององค์พระนะครับ ก็จะมีเป็นคราบกุหมดเลยนะครับ คราบกุอย่างเห็นได้ชัดนะครับ นี่นะครับ คราบกุขึ้นมาเต็มเลยนะครับ ไม่แน่ใจว่าพี่ๆเอ่อเห็นเนื้อข้างในไหมครับ เนี่ยครับ เนื้อจะออกประมาณส้มๆอย่างเงี้ยครับ นี่นะครับ เอ่ออาจจะเป็น เอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะฮะ เนื้อออกออก ส้มๆอมชมพูอะครับ ไม่แน่ใจว่า ว่านสบู่เลือดหรือน้ำปูนกินหมากนะครับ อันนี้ผมก็ไม่ค่อยแน่ใจนะครับ ถ้าพี่ๆท่านใดรู้ก็ ก็ช่วยช่วยบอกด้วยนะครับ ว่าเป็น เป็นเนื้ออะไรนะครับ ส่วนตัวผมเองผมก็ โอเคเก็บได้นะครับ ก็ เจอแบบในลักษณะประมาณนี้นะครับ ก็เลยเช่าหาเก็บไว้นะครับ อีกองค์หนึ่งนะครับ อันนี้เป็นความชื่นชอบของส่วนบุคคลนะครับ ก็ยังไงทุกท่านที่เข้ามาดูมาชมและรับฟังนะครับ ก็ ใช้วิจารณญาณกันด้วยนะครับ เพราะว่า มันเป็นความชื่นชอบของตัวผมเองนะครับ หรือหากว่าใครชื่นชอบเหมือนผมนะครับ ก็สามารถเก็บสะสมเพื่อเป็นแนวทางนะครับ ในการเช่าหาสะสมในในลักษณะประมาณนี้นะครับ แต่หากท่านใดนะครับ ที่มีเป็นแบบอื่นๆนะครับ พระของท่าน หากว่าใครบอกว่าพระไม่แท้นะครับ ก็อย่าเพิ่งไปด่วนสรุปนะครับ ให้ทุกคนได้ศึกษาข้อมูลอย่างแท้จริงนะครับ ก็ได้ ได้นำพระนะครับ องค์นี้ ไป ตรวจสอบนะครับ เหมือนกับว่าไป ไปเช็คนะครับ ที่กลุ่มอนุรักษ์พระเครื่องเลือดมั่นค่ายมานะครับ เมื่อประมาณสี่ปีที่แล้วป่ะสามสี่ปีที่แล้วเนี่ยแหละครับ ผมก็จำไม่ค่อยได้นะครับ ก็ไปรับรองว่าเป็นพระแท้นะครับ แต่ไม่แน่ใจว่าใบ certificate ผมหายไปไหนละ ก็ ก็เก็บเก็บเก็บไว้อยู่นะครับ ก็ยังไม่ได้ค้นออกมาให้ทุกคนได้ดูนะครับ ถ้าหากมีเวลามีโอกาสนะครับ จะเอามาเปิดให้ดูนะครับ ว่าใบ certificate นะครับ ซึ่งองค์ข้างหลังฝังพลอยดิบนะครับ ในช่วงยุคนั้นสมัยนั้นนะครับ เอ่อพลอยนะครับ ก็ค่อนข้างหาง่ายนะครับ ไม่เหมือนในปัจจุบันนี้นะครับ พลอยก็เริ่มค่อนข้างหายากแต่ก็พอหาได้อยู่นะครับ ในสมัยนั้นนะครับพลอยดิบพลอยอะไรอย่างเงี้ยครับเขาก็บางคนเขาสร้างบ้านนะครับ บ้านที่เขามีพลอยเยอะเขาก็จะเอาพลอยครับ ใส่ไปในเสาบ้านครับ อะไรอย่างเงี้ยเป็นความเชื่อของของแต่ละบุคคลนะครับ แต่องค์นี้ก็เช่นกันนะครับ ก็เอาพลอยมามาฝังไว้บนบริเวณข้างหลังองค์พระนะครับ ก็ไม่แน่ใจว่าความหมาย อะไรยังไงบ้างนะครับ นี่นะครับ ก็จะเป็นพลอยชมพูนะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วก็จะมี อ่าน่าจะเป็นพลอยอันเดียวหรือเปล่า ผมก็มองไม่ค่อยชัดนะครับ น่าจะเป็นอันเดียวเนี่ยแหละครับ บริเวณตรงนี้นะครับ ครับ เรื่องพุทธคุณหลวงปู่ทิมนะครับ ผม ก็โดยส่วนใหญ่นะครับ พุทธคุณหลวงปู่ทิมจะเด่นในเรื่องเมตตามหานิยมนะครับ ค้าขายร่ำรวยนะครับ นำไปบูชาไปเก็บสะสมหรือนำไปเป็นเครื่องรางของขลังนะครับ ก็จะทำให้ท่าน เจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานนะครับ หรือค้าขายร่ำรวยนะครับ ก็ความเชื่อเป็นแบบนั้นนะครับ ส่วนขุนแผนที่มาคำว่าขุนแผนผงพายกุมารนะครับ ก็ เป็นองค์พระห้าเหลี่ยมนะครับ แล้วก็ผสมผงพายกุมารนะครับโขกละเอียด กับว่านสมุนไพรต่างๆนะครับ เป็นกรรมวิธีในการทำของหลวงปู่นะครับ เป็นหลวงปู่ทิมท่านเป็นหมอยานะครับ ก็คงคิดว่าหาว่านสมุนไพรนะครับ แต่ก่อนนะครับ ว่านสมุนไพร ต่างๆนะครับผม นะฮะ ก็สำหรับท่านใดนะครับที่เข้ามาใหม่นะครับ รบกวนกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ กดติดตามกด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผม ทำคลิปต่อๆไปนะครับ แล้วถ้ามีหากมีอะไรเพิ่มเติมนะครับ สามารถ แอดได้ที่ ไอ ดี ไลน์ ผมนะครับ เค ไอ ที เอส เอ ดี เอ นะครับ ห้าห้าห้า นะครับ อ่า ห้าสามตัวนะครับ ผมจะไม่ไม่ขึ้นไม่ขึ้นไม่ขึ้น ไอ ดี ไว้ข้างบนนะครับ ก็เอ่อลองลองมาย้อนดูกันกันนะครับ เพราะว่าบาง ผมก็ไม่อยากให้คนแอดมาเยอะนะครับ แอดมาสอบถามมาอะไรอย่างเงี้ยเยอะแยะเต็มไปหมดเลยครับ ก็ ให้ดูเป็นองค์ๆไปนะครับ ผมก็จะไม่มาชี้ตำหนิอะไรนะครับ เพราะว่าองค์นี้ค่อนข้างดูตำหนิยากเหมือนกัน แต่ว่า พระผงหลวงปู่ทิมนะครับ ให้ดูเนื้อเป็นหลักนะครับ ผม อ่า ให้ดูเนื้อหามวลสารเป็นหลักเลยนะครับ สิ่งที่สำคัญนะครับ ในการพิจารณาพระแท้นะครับ ให้ดูเนื้อหามวลสารเป็นหลักนะครับ ถ้าหากแบบนี้นะครับ เจอเนื้อแบบนี้ในลักษณะนี้ก็สามารถเก็บสะสมได้เลยนะครับ ก็เป็นแนวทางนะครับในการสะสมนะครับ องค์นี้ผมก็ เจอปาฏิหาริย์เนาะ ก็เจอปาฏิหาริย์มากมายนะครับ เจอสิ่งที่ไม่คาดฝันนะครับ ก็มี จะบอกไงดีครับ จะเล่าดีไหมเนาะ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ทุกท่านนะครับ มันเป็นความเชื่อของผมเองหรือว่า ตัวผมเองนี่อาจจะ ตาฝาดหรือเปล่านะครับ ผม เอ่อเป็นวันนั้นนะครับ องค์นี้ผมเอาไปเก็บไว้ในรถนะครับ ไปเก็บไว้ในรถแล้วปรากฏว่าเอ่อในตอนนั้นนะครับ ผมก็ จะไปเปิดรถนะครับ เดินมาก็เหมือนเจอเด็กนั่งอยู่ในรถนะครับ อาจจะตาฝาดก็ได้นะครับ แต่พอผมเข้าไปข้างในจริงๆแล้วก็กลับกลายเป็นว่าไม่มีอะไรนะครับ ว่างเปล่านะครับผม ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ซึ่ง ผมเชื่อว่านะครับ กุมารนะครับ ก็อาจจะติดตามเราไปตลอดนะครับ ติดตามคอยช่วยเหลือคอยหนุนนำคอยอะไรเราต่างๆนะครับ ก็ผมเชื่อแบบนั้นนะครับ ครับ ก็ วันนี้ก็มีมาเรื่องเล่ามาแต่เพียงเท่านี้นะครับ สำหรับคลิปหน้านะครับ จะเป็นคลิปอะไรก็เดี๋ยวรอติดตามกันตอนต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ก็มี พระมาให้ดูแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวไว้คลิปหน้าค่อยว่ากันใหม่นะครับผม ขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับ แล้วก็รับชมและรับฟังนะครับ หากพี่ๆท่านใดนะครับ ที่ชื่นชอบนะครับ พระขุนแผนหลวงพายกุมารหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่จังหวัดระยองนะครับ ปี สองพันห้าร้อยสิบห้า ก็อย่าลืมนะครับ กดถูกใจไว้เลยนะครับ แล้วก็กดติดตามไว้นะครับผม หากพี่ๆท่านใดที่กดติดตามแล้วก็ขอขอบคุณทุกท่านมากๆเลยนะครับสำหรับวันนี้ก็กราบสวัสดีนะครับ